มาตามสัญญานะคะ วันนี้นะคะโค้ชดาจะสอนทุกคนแต่งรูปแบบ fade แสงสีนะคะ แบบนี้แล้วก็ใส่ตัวหนังสือเนาะง่ายๆนะคะ ในแอปพลิเคชัน picsart ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวโค้ชดาให้ดูตัวอย่างก่อนเนาะว่าลักษณะของการแต่งรูปอันนี้ค่ะ มีแบบไหนบ้างอ่ะอันนี้ค่ะ อย่างอันนี้ค่ะโค้ชดาก็จะแต่งแบบใช้วิธีการ fade เนาะ fade แสงอะค่ะ โดยใช้สติกเกอร์ใน picsart นี่แหละไม่ยากไม่ซับซ้อนเลยค่ะโค้ชดาก็จริงๆเป็นคนแต่งรูปไม่เก่งนะคะ แต่ว่าคือใช้สติกเกอร์เก่งมาก <laughs> นะคะ โอเคเนี่ยค่ะ รูปแต่ละรูปอันนี้ยกตัวอย่างที่โค้ชดาแต่งอ่ะไปเลยค่ะ เราไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ไปที่แอปพลิเคชัน picsart ค่ะ เมื่อมาที่แอปพลิเคชัน picsart แล้วเราไปเลือกก่อนอันดับแรกค่ะ ไปเลือกรูปต้นฉบับของเรานะคะ ที่เราต้องการที่จะแต่งรูปแล้วก็ใส่ตัวหนังสือเนาะกดมาที่บวกค่ะไปดูสิว่าจะแต่งรูปต้นฉบับรูปไหนนะคะ รูปนี้แล้วกันนะคะ รูปนี้แล้วกันนะคะ ง่ายๆนะคะ อันนี้ที่ถ่ายมามันจะเป็นแนวนอนเนาะเรามีรูปอะไรก็ได้นะคะ แต่ก่อนที่โค้ชดาจะแต่งรูปนี้ให้ดูนะคะ ถ้าเราจะไปโพสต์ใน Facebook นะคะ เราจะต้องทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสซะก่อน เพราะว่าด้านข้างมันจะได้ไม่ขาดนะคะ รูปมันจะได้ balance นะคะ ก็มาที่เมนูเครื่องมือตัวนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็มาที่ตัดรูปนะคะ เลือกสี่เหลี่ยมจัตุรัส คราวนี้นะคะ มันจะตัดให้เรากึ่งกลางใช่ไหม แล้วก็ขยับเลยว่าเราต้องการจะเอาประมาณไหนโค้ชดาจะเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะนะคะ แล้วก็กดนำไปใช้เห็นไหมคะ มันจะได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่ตัวหนังสือนะคะ แล้วก็ fade แสงเข้าไปนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนมาตรงสติกเกอร์นะคะ มาตรงคำว่าสติกเกอร์ อันนี้นะคะสติกเกอร์นะคะ กดเข้าไปนะคะ อันนี้ค่าเริ่มต้นของสติกเกอร์นะถ้าเราอยากจะค้นหาเนาะโค้ชดาให้ดูก่อน ถ้าเกิดมาตรงล่าสุดนะคะ ตรงนี้เป็นสติกเกอร์ที่โค้ชดา search หาไว้แล้ว แต่ถ้าทุกคนนะคะ หาสติกเกอร์นี้ไม่เจอทำยังไงนะคะ ให้กดมาที่ค้นหานะคะ อันนี้คือมันเป็นลักษณะ fade แสงสีใช่ปะสมมติว่าโค้ชดาอยากได้ fade สีดำนะคะสีดำก็พิมพ์คำว่า fade นะคะ fade มันก็แปลว่าไล่สีอะค่ะ เข้มมาจางนะคะ fade color นะคะ อยากได้ fade black fade pink fade อะไรอย่างเงี้ย fade blue ได้เลยอะสมมติว่าอยากได้ fade black เห็นไหมคะ เนี่ยมันก็จะไล่สีให้เราเลยเห็นไหมนี้นะคะ ไล่หาไปเรื่อยๆเนาะสมมติโค้ชดาใช้สติกเกอร์อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ fade แบบนี้เพราะว่าต้องการที่จะใส่หนังสือตัวหนังสือด้านข้างอ่ะมาแล้วนะคะ หุบมันลงไปนะคะอ่ะเห็นไหมคะ ขยายได้เลยนะ เพิ่มขยายนะคะ โดยการนะคะเอานิ้วมาจิ้มตรงมุมที่มันมีลูกศรเนาะ สมมติว่าโค้ชดาจะ fade ประมาณนี้นะคะ fade ประมาณนี้นะคะ ก็ดำๆเนาะเอาไว้ใส่ตัวหนังสือนะคะ แล้วก็กดนำไปใช้ก่อนที่จะกดนำไปใช้ทุกคนเห็นความทึบไหมคะด้านล่างนะคะ มันจะมีแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นไหม0ถึง100ถ้าเราอยากให้มันทึบบางเราก็กดมาทาง0นะคะ ถ้าอยากให้ทึบมากก็ไปทาง100อ่ะโค้ชดาก็อยากให้ต้องการให้มันทึบๆเลยเพราะเดี๋ยวเราจะใส่ตัวหนังสือเนาะสักอ่ะ100ไปเลยละกันอ่ะก็กดนำไปใช้ สมมติว่าโค้ชดาจะใส่ตัวหนังสือนะคะ ก็มาที่ T นะคะ ทุกคนต้องเปลี่ยนฟอนต์นะ ฟอนต์นี้คือแบบมันดูไม่แพงนะคะ ไปโหลดฟอนต์ฟรีนะคะที่ font.com มาเอาชนะความมืด คือจะเขียนคำว่าอะไรก็ได้นะ อันนี้โค้ชดายกตัวอย่างเฉยๆเนาะค่ะ อาจจะเป็นข้อคิดคำคมอะไรก็ได้นะ ทุกคนไปคิดมาก่อนนะ อันนี้คือโค้ชดาคิดแบบเร็วๆเนาะ ลองมาจัด balance ดูว่าจะให้มันอยู่ตรงไหน อาจจะให้มันอยู่คนละบรรทัดก็ได้นะ เนี่ยลองมาจัดเรียงได้เลยว่าจะให้มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ลองไปดูตัวอย่างจากรูปของคนอื่นที่เขาแต่งดูก็ได้ แล้วก็มาแต่งของตัวเองนะคะ เคล็ดลับก็คือให้ fade จะเปลี่ยนสีตัวหนังสือใช่ปะก็กดไปที่ตัวมัน แล้วก็มาแตะที่สี สมมุติว่าอยากให้มันเป็นสีเหลืองก็เห็นปะแตะตัวหนังสือก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วเห็นไหมคะ ขีดเส้นมาสักหน่อยไหมเอาง่ายๆแล้วกันนะคะ เอาเส้นตรงสีแดง กดตรงรูปถ่ายแล้วก็พิมพ์คำว่าแดงนะคะ อันนี้ก็ได้แบบทำให้ดูแบบเร็วๆเลยเนาะ มันก็จะขึ้นภาพสีแดงมาเยอะแยะเลยโค้ชดาเอาสีแดงนี้นะคะ เพิ่มนะคะ มันก็จะมาแบบนี้ก็หดมันเลยนะคะ ง่ายมากเห็นปะหดแล้วก็ขยับนะคะ เห็นปะขีดเส้นแล้วเห็นปะแค่นี้มันก็ดูแบบรูปเราก็ดูสวยดูมีมิติขึ้นแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการบันทึก เราจะอยากตกแต่งอยากจะได้สติกเกอร์อะไรนะคะ อยากจะได้ตัวไอ้วิ้งวิ้งตัวนี้ก็เอาเข้ามานะคะ กดเห็นปะมาละ ง่ายมาก โค้ชดาใช้สติกเกอร์อย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ได้ใช้ layer อะไรแบบซับซ้อนเลยนะคะ ในการแต่งรูปเนี่ยนะคะ เราก็ได้รูปที่สวยๆแล้วหนึ่งรูปเนาะ เราเอารูปแล้วเราก็มาแต่งนะคะ เอาไปโพสต์ใน Facebook ได้เลย โอเคค่ะ ไม่เข้าใจตรงไหนพิมพ์คอมเมนต์ไว้นะ เดี๋ยวโค้ชดาจะมาช่วยตอบนะคะ